วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ 50 โยนลูกดอก เหตุใดจึงหวาดกลัวการจบชีวิตทางสังคม เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งในเมืองหลวง เมืองหลวงแตกต่างจากเมืองชั้นนอก เมืองชั้นนอกไม่จำกัดการออกเรือนในยามวิกาล ทว่าในเมืองหลวงเพราะมีบุคคลสำคัญอาศัยอยู่มากมาย เพื่อความปลอดภัยของขุนนางและชนชั้นสูง หลังจากย่ำกลองยามสนธยาแล้ว บนถนนไม่อาจมีผู้คนสัญจรอีก ทว่าผู้คนต่างทราบดีว่าสำนักสังคีตศิลป์เปิดในยามวิกาล นั่นหมายความว่าผู้ที่ไปเยือนสำนักสังคีตศิลป์นอกจากไปสืบข่าวคราวแล้วยังต้องค้างแรมที่นั่นด้วย นี่คือสาเหตุที่สวีผิงจือปฏิเสธไม่ให้สวีชีอันไปยังสำนักสังคีตศิลป์ เด็กหนุ่มเลือดลมร้อนแรง หากพักค้างในสำนักสังคีตศิลป์ถูกสตรีที่นั่นหยอกเย้าเพียงเล็กน้อย ผู้ใดยังสามารถทนได้ ด้วยเหตุนี้ ผู้ใดไปสำนักสังคีตศิลป์ผู้นั้นเท่ากับไปเที่ยวนางคณิกา ในขณะที่บุรุษทั้งสามล้วนเป็นคนที่ผู้อื่นเชื่อว่าพวกเขา สวีซินเหนียนเป็นสุภาพชนที่เที่ยงตรง สวีชีอันไม่เที่ยวหอนางโลม สวีผิงจือเป็นคนรักครอบครัวรักภรรยา ทั้งสามคนล้วนทราบดีแก่ใจว่า แม้จะทำไปเพราะมีเหตุจำเป็น แต่เที่ยวนางคณิกาก็คือเที่ยวนางคณิกาไม่อาจเปลี่ยนแปลง แม้ชาติที่แล้วข้าจะไม่เคยไปมาก่อน แต่สามารถนึกภาพได้ว่า หากข้าไปเที่ยวและถูกสถานีตำรวจโทรแจ้งพ่อแม่ จะกระอักกระอ่วนเพียงใด คงแทบไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป สวีชีอันนั่งตัวตรง ใบหน้าสำรวมจริงจัง ในสมองผุดเรื่องราวน่าสนใจต่างๆในหอโคมเขียว มีครั้งหนึ่งขณะฟังเพลงในหอนางโลม หัวหน้ามือปราบหวังเคยเล่าว่า มีขุนนางราชสำนักบางคนไปเที่ยวสำนักสังคีตศิลป์หลับนอนกับสตรี ภายหลังเมื่อถึงช่วงล้อมวงดื่มน้ำชา กลับพบเจอบุตรชายของตนเอง เหตุการณ์เช่นนั้นย่อมกระอักกระอ่วนยิ่ง วันรุ่งขึ้น เรื่องนี้ถูกลือไปทั่ววงการขุนนาง กลายเป็นเรื่องตลกขบขันที่แม้แต่หัวหน้ามือปราบหวังยังได้ยินจากนายอำเภอจู ในยุคสมัยที่ผู้คนให้ความสำคัญกับหลักทำนองคลองธรรมและชื่อเสียง เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น หนังหน้าคงยากทนทานรับได้ สีชีอันมองดูอารองสวีกับสีซินเหนียน ในสมองอดนึกถึงภาพหนึ่งขึ้นมาไม่ได้ สีซินเหนียน โอ้ ท่านพ่อ ท่านก็มาด้วย วันนี้ยกแม่นางคนนี้ให้ข้าก่อน พรุ่งนี้ค่อยยกนางให้แก่ท่าน อารองสวีไสหัวไป ผู้ใดเป็นบิดา ข้าต้องหลับนอนกับนางก่อน สีชีอัน พวกท่านล้วนถอยไป ต้องยกให้ข้าเพียงผู้เดียว เพียงนึกภาพก็อดสยิวกายด้วยความเหน็บหนาวไม่ได้ สีชีอันกระแอมคราหนึ่งกล่าวว่า พักเรื่องสำนักสังคีตศิลป์ไว้ก่อน พวกเราสืบข่าวต่อไป ยังไม่จำเป็นต้องไปสำนักสังคีตศิลป์ พวกเราก็ไม่อาจแน่ใจได้ว่า จะได้รับข่าวที่เป็นประโยชน์จากดาวเด่นอย่างแม่นางฟู่เซียง วันมะรืนค่อยมารวมข่าวสารกันใหม่ หากไม่ได้สิ่งใดเพิ่มเติม พวกเราค่อยพิจารณาเรื่องการไปหอสังคีตศิลป์ ได้ยินเขากล่าวเช่นนี้ สีซินเหนียนกับสีผิงจือค่อยมีท่าทีปลอดโปร่งขึ้น ต่างพยักหน้าพร้อมกัน สีชีอันคิดครึ่งในใจ เช่นนั้นข้าจะเป็นผู้เสียสละเอง คืนพรุ่งนี้จะไปเยือนสำนักสังคีตศิลป์สักครา เที่ยงวันถัดมา สีชีอันขอลางานกลับจวนสกุลสวี จวนสกุลสวีที่เคยคึกคัก บัดนี้เงียบเหงาไปมาก หญิงรับใช้กับหญิงชราครึ่งหนึ่งถูกส่งไปยังสำนักศึกษา เหลือเพียงเหล่าจางที่คอยเฝ้าประตูกับคนรับใช้ที่คอยดูแลบ้าน อารองสวีกับสีซินเหนียนยังไม่กลับมา สีชีอันเข้าไปในเรือนชั้นในอย่างคุ้นเคย เปิดประตูห้องสีซินเหนียน รื้อตู้เสื้อผ้าหาชุดบัณฑิตสีขาวนวลเนื้อผ้าราคาแพงปักลายเมฆ เขาถอดชุดมือปราบออก เปลี่ยนชุดที่ดูดีที่สุดของน้องชาย ห้อยแผ่นหยกสวยงามชิ้นหนึ่งไว้ที่เอว สีชีอันยืนอยู่หน้าคันฉ่อง มองดูรูปร่างหน้าตาตนเองในยามนี้ นับว่าพอใช้ได้ เพียงแต่รูปร่างแลดูแข็งกระด้างไปนิด ไม่สามารถถ่ายทอดความงดงามน่ารักของบุรุษวัยเยาว์ หากเป็นใบหน้าหล่อเหลาของข้าในชาติก่อน คงเหมาะกับชุดเช่นนี้อย่างยิ่ง ยามนี้เพราะคราบสังขารนี้ทำให้ขาดความรู้สึกร่วมไปบ้าง สีชีอันลูบรอยโค้งเว้ากลางอก เดินออกไปอย่างพึงพอใจ โครงสร้างเมืองหลวงของต้าเฟิงสามารถนิยามด้วยคำว่า ตุ๊กตาแม่ลูกดก แบ่งเป็นวังหลวง พระราชวัง เมืองชั้นใน เมืองชั้นนอก เมืองชั้นนอกมีผู้คนหลากหลายปะปน สีชีอันเปรียบเมืองชั้นในกับย่านใจกลางธุรกิจในชาติอดีตของเขา คนที่สามารถพักอาศัยอยู่ในย่านนี้ได้ล้วนเป็นคนมีเงินทอง ส่วนในยุคสมัยนี้ คนที่อยู่ในเขตนี้ต่างก็เป็นคนมีฐานะมีตำแหน่ง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตลอดเวลาที่ผ่านมา อาหญิงต้องการที่จะขายบ้านเรือนที่เมืองชั้นนอกเพื่อย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองชั้นใน น่าเสียดายที่หลานชายของนางเป็นเสมือนสัตว์กินเงินทอง ทำให้อาหญิงแม้ปรารถนาแต่ไร้วาสนาจะได้เข้าไปพักอาศัยในนั้น จากจวนสกุลสีมาถึงประตูเมืองชั้นใน หากเดินเท้าด้วยฝีมือของสีชีอันในปัจจุบันคงต้องใช้เวลาราวสองชั่วยาม เขาเช่ารถม้าสองคัน ครึ่งชั่วยามให้หลังก็สามารถมาถึงประตูเมืองชั้นในที่ใกล้ที่สุด ล้วงหยิบหนังสือรับรองที่เตรียมไว้ล่วงหน้าออกมา ผ่านด่านไปได้อย่างง่ายดาย ทหารเฝ้าประตูเมืองตรวจสอบรถม้าอย่างละเอียด เมื่อเห็นว่าสีชีอันไม่มีสัมภาระชิ้นใหญ่ ใบหน้ายากอำพรางความรู้สึกผิดหวังได้ นั่นหมายความว่าสีชีอันไม่ได้เข้าเมืองไปทำการค้า จึงไม่สามารถเก็บภาษีเข้าเมืองได้ เมืองชั้นในมีถนนกว้างขวางตัดสลับไปมา บนถนนสายหลักมีสิ่งปลูกสร้างงดงามที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้เขียว นอกถนนสายหลักมีบ้านเรือนรูปแบบต่างๆหลากหลาย ไม่ว่าสิ่งปลูกสร้างในเมืองหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ของคนที่สัญจรไปมา รวมถึงจำนวนรถม้าบนถนนล้วนเหนือกว่าเมืองชั้นนอกมากนัก หากมีเวลาคงต้องพาน้องหลิงเยี่ยมาเที่ยวในเมือง ที่นี่เจริญรุ่งเรืองอย่างที่ในเมืองชั้นนอกไม่อาจเทียบได้ สีชีอันเลิกม่านหน้าต่างของรถม้า มองดูบรรยากาศคึกคัก ในสมองผุดใบหน้าอันผุดผาดงดงามของสีหลิงเยี่ย เขาไม่ได้ตรงไปยังสำนักสังคีตศิลป์ในทันที ยามนี้ยังเช้าอยู่ กิจการเนื้อสดไม่ได้เปิดในตอนกลางวัน หลังจากเงินค่าเช่ารถม้าแล้ว สีชีอันจึงเดินเล่นไปตามท้องถนนอย่างไร้จุดหมาย ไม่นานสีชีอันก็มาถึงตลาดแห่งหนึ่ง เงยหน้าขึ้นมองป้ายหน้าถนน ถนนหย่งคัง ถนนเส้นนี้กว้างขวางอย่างที่สีชีอันไม่เคยพบเห็นมาก่อน มีความกว้างถึง200 มี่ หินเขียวแต่ละแผ่นเรียงราย ทอดยาวไปจนสุดสายตา สองฟากข้างมีร้านค้าบ้านเรือนเรียงราย รถม้า10 คันวิ่งเรียงหน้ากระดานยังไม่รู้สึกอึดอัด ผู้คนสัญจรไปมาคับคั่ง ไหนเลยยังเป็นถนน นี่เป็นลานกว้างชัดๆ สีชีอันยืนอยู่ข้างป้ายถนน มองเห็นภาพนี้แล้วบังเกิดความแตกตื่น ถนนหย่งคังเป็นหนึ่งในถนนสายหลักของเมืองหลวง อารองเคยบอกว่ากว้างใหญ่มาก นึกไม่ถึงว่าจะใหญ่ถึงเพียงนี้ สีชีอันพึมพำขึ้นในใจ ถนนสายหลักกว้างขวางถึงเพียงนี้ย่อมมีเหตุผลอยู่ ยามที่ฮ่องเต้หรือราชนิกูลผ่านเส้นทางนี้ ต้องมีองครักษ์คอยเบิกทาง ความกว้าง200 มี่ทำให้หน้าไม้และปืนไฟส่วนใหญ่ในยุคนี้หมดประโยชน์ไปโดยปริยาย หากมีมือสังหารที่คิดซ่อนตัว ยิงธนูจากบ้านเรือนสองฟาก เมื่อเห็นระยะห่างถึงเพียงนี้ คงได้แต่โบกมือยอมแพ้ไปก่อน สีชีอันเดินไปมาตามถนนหย่งคัง ราวกับสุนัขหลุดจากเชือก แต่เป็นเพราะเงินในตัวมีจำกัด จึงต้องพยายามสะกดใจไม่ให้จับจ่าย ทันใดนั้น รถม้าหรูหราคันหนึ่งพลันดึงดูดสายตาของสีชีอัน ถึงกับทำให้ในตาสุนัขของเขาเป็นประกาย รถม้าคันนั้นเทียมม้ากำยำสี่ตัว ส่วนโค้งของหลังคาประดับเงินฉาบทอง ม่านหน้าต่างเป็นผ้าต่วนสีทอง ด้านล่างส่วนบังโคลนห่อหุ้มด้วยหยกขาวเงางาม ตะปูเพลาล้อเป็นตะปูทองคำเรียงเป็นระเบียบ ล้อรถม้าประดับด้วยหยก ที่สำคัญที่สุดคือตัวรถม้านั้นทำจากไม้จินซื่อหนานที่ใช้กันเฉพาะในเหล่าเชื้อพระวงศ์เท่านั้น คาดว่าข้าดิ้นรนทำงานชั่วชีวิต ยังไม่มีปัญญาซื้อรถม้าเช่นนี้สักคันหนึ่ง สีชีอันครุ่นคิดอย่างเศร้าโศก หวนนึกถึงความรู้สึกสมัยที่ใช้ชีวิตเป็นทาสองค์กรในชาติก่อน รถม้าหรูหราคันนี้จอดอยู่ข้างทาง มีทหารสวมชุดเกราะสีดำถืออาวุธยืนเฝ้าข้างรถ ที่น่าสนใจก็คือ ทหารอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นโยนลูกดอก เจ้าของร้านแผงลอยเป็นนักพรตชราสวมชุดนักพรตสมซ้อ ผมขาวโพลนปักด้วยปิ่นไม้ ปล่อยผมส่วนหนึ่งห้อยตกลงมา หน้าแผงลอยได้วางเงินเศษเหรียญทองแดง เงินแท่ง แท่งทอง คัมภีร์เต๋า สร้อยประคำเม็ดโพธิ์ คันฉ่องหยกและสิ่งของต่างๆอีกมากมาย สิ่งอื่นยังไม่ต้องเอ่ยถึง เพียงแค่เงินแท่ง ทองแท่งที่วางอยู่โดยไม่ถูกคนปล้นชิงไป ย่อมแสดงให้เห็นว่า นักพรตชราผู้นี้ไม่ธรรมดา สีชีอันหยุดเท้าลงและเฝ้ามอง หลังจากมองดูไประยะหนึ่งก็เริ่มเข้าใจวิธีการเล่น การโยนลูกดอกลงไหจะต้องยืนห่างไป30 ก้าว ใช้ผ้าปิดตา หันหลังแล้วก็โยนลูกดอกสามลูก หากโยนลงหนึ่งดอกจะได้รับรางวัลระดับที่สามเช่นเงินทองหรือหยก หากโยนลงทั้งสามดอก สามารถเลือกสิ่งของระดับที่หนึ่งได้หนึ่งชิ้น สิ่งของระดับที่หนึ่งมีเพียงสองชิ้น สร้อยประคำเมล็ดโพธิ์กับคันฉ่องหยก ไม่ลงอีกแล้ว มันน่าเจ็บใจนัก หลีกไป ตาข้าแล้ว ทหารชุดเกราะสลับกันโยนลูกดอก แต่ละคนล้วนกลับไปมือเปล่า เศษเงินที่สุมเบื้องหน้านักพรตเฒ่ากองสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากทหารชุดเกราะ15คนล้มเหลวอีกรอบหนึ่ง สีชีอันสังเกตเห็นม่านรถม้ากระเพื่อมเบาๆ ทหารริมหน้าต่างก้มหน้ารับฟังครู่หนึ่งก็เดินตรงไปหาเจ้าของร้าน นักพรตเฒ่า เจ้านายของข้า ยินดีจ่ายทองคำ60ตำลึงเพื่อซื้อสิ่งของในแผงลอยของเจ้า ทหารชุดเกราะกล่าวเสียงดังกังวานต่อหน้านักพรตชรา เมื่อโยนลูกดอกไม่ลงเป้า ก็ขว้างทองคำใส่หรือ สีชีอันยืนมองภาพตรงหน้าจากจุดที่ไม่ไกลนัก แม้เผชิญความเย้ายวนของทองคำ60ตำลึง นักพรตชรายังคงส่ายหน้า กล่าวว่า กฎก็คือกฎ ร่างกายทหารชุดเกราะหดเกร็ง จ้องมองนักพรตชราอย่างดุร้าย หันหลังกลับไปเดินกลับไปรายงานที่รถม้า ไม่นานเจ้านายบนรถม้าก็เรียกทหารทั้งหมดกลับมา เตรียมจากไป สีชีอันฉวยโอกาสเดินไปหยุดเบื้องหน้านักพรตชรา เอ่ยถามว่า ท่านนักพรตเล่นครั้งหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ นักพรตชรานั่งขัดสมาธิกับพื้น เงยหน้าขึ้นมองเขาแวบหนึ่ง ส่งลูกดอกให้สามดอก กล่าวว่า หนึ่งเฉียน สีชีอันรับลูกดอกมา ยิ้มเล็กน้อย รู้สึกว่ากุมชัยชนะไว้ในกำมือ โยนลูกดอกระยะ39สำหรับผู้ฝึกยุทธระดับกายธาตุไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่การหันหลังปิดตากลับทำให้แทบไม่มีโอกาสโยนลง ดวงตาเป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสที่สำคัญที่สุดในประสาทสัมผัสทั้งห้า เมื่อสูญเสียการมองเห็น ประสาทสัมผัสที่ฝ่ามือย่อมลดความแม่นยำลง เพิ่มความยากมากขึ้น จะโยนลงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แม้สีชีอันจะโชคชะตาไม่ดีนัก แต่เขามีความมั่นใจ เพราะเขาเก็บเงินไม่ได้มาหลายวันแล้ว หรือเป็นเพราะเขาต้องเข้ามายังเมืองชั้นใน ต้องมาเจอกับการละเล่นโยนลูกดอก โชควาสนาของเขาจึงสะสมตัวเองเพื่อรอคอยวันนี้ หากข้าสามารถโยนลง ทองแท่งเงินแท่งทั้งหมดจะเป็นของข้า เฮ้อ ชีวิตของคนดวงดีกลับเรียบง่ายไร้สีสันเช่นนี้ สีชีอันเดิน39หันหลังใช้ผ้าดำปิดตา โยนลูกดอกไปด้านหลังลวกๆ ต๊ก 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 ลูกดอกสามดอกไม่แบ่งก่อนหลัง ลงสู่ไหแทบจะพร้อมกัน คนรอบข้างส่งเสียงร้องตกใจ เสียงอึกทึกดึงดูดความสนใจของรถม้าที่กำลังเคลื่อนออกไป น้ำเสียงอ่อนโยนไพเราะหลังม่านหน้าต่างดังขึ้น หยุดรถ